นี่เป็นภาพอาวุธปืนต่อสู้อากาศยานชนิด เอ็ม สามสิบเจ็ด นับสิบกระบอกที่ถูกนำไปตั้งอยู่บริเวณปราสาทพระวิหารโดยมีกำลังทหารฝ่ายกัมพูชาเฝ้าประจำการอยู่ข้างๆซึ่งเป็นหลักฐานที่พันเอกวุฒิแสงจักรรองผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารีนำมาแสดงเพื่อยืนยันว่ากัมพูชาละเมิด เอ็ม โอ ยู ที่ทำไว้กับไทยรวมทั้งยังวิเคราะห์ว่าการตั้งกองกำลังสู้รบของทหารกัมพูชาบางส่วนเป็นอดีตทหารเขมรแดงและได้เกณฑ์ลูกหลานมาทำหน้าที่ทหารเด็กซึ่งอาจเป็นไปได้ที่กัมพูชามีความไว้วางใจในการสู้รบแบบกองโจรหรือมีความต้องการที่จะล้างเผ่าพันธุ์เขมรแดงโดยมีหลักฐานเป็นภาพถ่ายทหารเด็กที่ประจำการอยู่บริเวณปราสาทพระวิหารเป็นหลักฐานเช่นกัน
แต่ของเราที่บนพื้นที่ตามแนวชายแดนของเราเนี่ย คือเป็นพื้นที่ของเขมรแดงเก่าก็เป็นทหารเขมรแดงเก่าเกือบทั้งหมดนะครับทั้งหมดเลย แล้วก็ไปที่ไปทางสุรินทร์บุรีรัมย์ก็อดีตทหารเขมรแดงเก่าเหมือนกัน นะครับ แต่ว่าเขมรรัฐบาลจะมาอยู่แนวหลัง อย่างรอพอเจ็ดศูนย์เก้าหนึ่งหนึ่งอยู่ข้างหลัง นะครับอันนี้เราก็ตรวจสอบได้ก็มีลักษณะอย่างนั้น ก็เลยที่ว่ามีเอาเขมรแดงมาข้างหน้าหรือเปล่าก็ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นเราก็วิเคราะห์นะฮะน่าจะเป็นอย่างนั้นแล้วก็มีว่าล้างเผ่าพันธุ์หรือไม่ก็ไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ทำไมเขาจึงเอาพวกเขมรแดงขึ้นมาข้างหน้า
แม้เหตุปะทะระหว่างทหารไทยกับทหารกัมพูชาบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาจะสงบลงแต่เนื่องจากสถานการณ์ยังไม่เป็นที่น่าไว้วางใจเพราะขึ้นอยู่กับสถานการณ์การเมืองและท่าทีของผู้นำกัมพูชาอย่างสมเด็จฮุนเซนทำให้ทหารไทยไม่ได้นิ่งนอนใจและเตรียมพร้อมรับมือการโจมตีของทหารกัมพูชาอยู่ตลอดเวลาเพื่อทำหน้าที่ปกป้องอธิปไตยของชาติ นอกจากนี้ยังได้มีการซักซ้อมการอพยพชาวบ้านและซ้อมหนีภัยลงหลุมหลบภัยเมื่อเผชิญกับเหตุปะทะรวมทั้งให้การช่วยเหลือเยียวยาชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบ
เราจัดชุดลาดตระเวนของเราคือชุดกิจการพลเรือนเนี่ยฮะที่ได้ชี้แจงไปเนี่ย ลงไปในพื้นที่นะครับไปให้กำลังใจชาวบ้านบ้างการไปตรวจในเวลากลางคืนการจัดเวรยามอะไรต่างๆของชาวบ้านเพื่อความอุ่นใจ และเราก็จัด ชุดลงไปนะฮะไปพบปะซึ่งราษฎรได้ก็ไปทำไร่ทำนาทำอะไรตามแนวชายแดนอะไรเงี้ยนะครับเพื่อความคุ้มครองเพื่อให้ความปลอดภัยกับชาวบ้านเราก็ทำอยู่เป็นประจำ นะครับเพื่อว่ามีอะไรต่างๆแล้วก็ชี้แจงว่าสถานการณ์เป็นยังไงบ้างอะไรบ้างต่างๆหรือให้ช่วย หาข่าวให้เรามีคนแปลกหน้าเข้ามาหรือไม่ อะไรต่างๆอะไรเงี้ยนะครับก็จะให้ชาวบ้านได้ช่วยแล้วเราก็มีการฝึกอาวุธบ้าง การฝึกการทำหลุมหลบภัยบ้างการเข้าที่หลบภัยหรืออะไรต่างๆการจะอพยพอะไรต่างๆแล้วก็มีการซักซ้อมร่วมกับทางจังหวัด
ในส่วนนี้ก็อยากให้พี่น้องประชาชนนะครับ ที่อยู่ในแนวหลังได้มีความมั่นใจนะครับว่าในส่วนของ ทหารเนี่ยซึ่งมีหน้าที่ในเรื่องของการรักษาความมั่นคงพื้นที่ชายแดนเนี่ย ตอนนี้ทุกคนพร้อมที่จะเสียสละและก็ทุ่มเทนะครับ ในการปฏิบัติหน้าที่นะครับเต็มที่ครับ
เช่นเดียวกับบรรดาอาสาสมัครทหารพรานและเหล่าทหารเกณฑ์ที่พร้อมจะปักหลักทำหน้าที่รักษาอธิปไตยของชาติแม้ว่าจะมีเพื่อนทหารหลายนายต้องสูญเสียไปจากเหตุปะทะและเป็นห่วงครอบครัวที่อยู่ข้างหลังแต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้พวกเขารู้สึกหวั่นกลัวที่จะทำหน้าที่ต่อไปในขณะที่สิ่งที่ทหารแนวหน้าเหล่านี้ต้องการหาใช่การกินอยู่ที่ดีแต่สิ่งที่อยากได้คงเป็นเรื่องของกำลังใจจากแนวหลังมากกว่า
ครับความเป็นอยู่ผมมีกำลังใจดีเนื่องจาก แนวหลังให้กำลังใจพวกผม และพวกผมก็อยู่ดี และมีกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ครับ และอีกส่วนหนึ่ง ที่แนวหลังไม่ทอดทิ้ง นะครับส่งของขวัญมาให้ ตลอดระยะเวลา ที่มีเหตุการณ์นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณครับ พี่น้องที่อยู่แนวหลังนะครับ ที่เป็นห่วงเป็นใยพวกผมที่ปฏิบัติงานหน้าที่อยู่แนวหน้า
ก็อยากฝากถึงแนวหลังก็ ให้เป็นกำลังใจให้กับแนวหน้าครับ ที่เสียสละ แล้วก็ ทิศ ชีวิตร่างกายเพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติ
ก็ไม่ฝากอะไรมากครับ ก็ขอบคุณ แนวหลังที่ เป็นกำลังใจให้พวกทหารอยู่ตามแนวชายแดนครับ
การเป็นอยู่มันก็จะลำบากขึ้นกว่านิดนึงคือว่าเราต้องเตรียมพร้อมทุกสถานการณ์ เตรียมเข้าแนวเตรียมอะไรอย่างนี้จะออกมา นั่งกินนั่งเล่นอะไรที่เราเคยเป็นอยู่ก็ไม่ได้ครับใช่ครับเพราะว่าเราต้องเตรียมพร้อมอยู่ตลอดเวลา เราก็เป็นแค่เพียง กำลังพลครับ ที่ อยู่ประจำแนวของชายแดน เพื่อรักษาแผ่นดินไทย ก็อยากให้คนไทยรักกันมากๆนะครับ
ในโลกแห่งความฝัน และวันที่เป็นจริง เรื่องราวทุกสิ่งต่างกันมากมาย เธอจงสอบหา พกพานำไปเพียงรักเต็มหัวใจกำลังใจเต็มสวง
นอกจากปฏิบัติหน้าที่ปกป้องอธิปไตยของชาติด้วยความเข้มแข็งแล้ว สิ่งที่ทหารเหล่านี้ต้องทำควบคู่ไปด้วย คงเป็นเรื่องของการจัดกำลังออกเยี่ยมเยียนชาวบ้านในพื้นที่ เพื่อสร้างขวัญกำลังใจ รวมถึงช่วยเหลือเรื่องที่ทำกินของชาวบ้านที่ได้รับความเสียหาย และเข้าปรับปรุงซ่อมแซมหลุมหลบภัยที่ได้รับผลกระทบจากการถูกโจมตี ในขณะที่พวกเขาก็คาดหวังลึกๆว่าการปะทะกันระหว่างทหารของทั้งสองฝ่ายจะยุติอย่างถาวรในเร็ววันนี้
หัวใจศรัทธาของพ้องชน